This is Why Podcast Listening the way out for your doubts Podcast ที่จะช่วยค้นหาคำตอบให้คุณคลายสงสัย เชิญรับฟังลดหย่อนภาษี Podcast ที่จะทำให้ภาษีเป็นเรื่องง่าย กับใหญ่ชวนศักดิ์ศรีวรกุล ทำไมการลดหย่อนมีแต่เสียตังค์ จะมีการลดหย่อนแบบไหนไหมนะ ที่ไม่ต้องไปจ่ายตังค์เพิ่ม ในวันนี้มีคำตอบให้กับ อี พี ที่ชื่อว่า ลดหย่อนแบบไหนไม่ต้องเสียตังค์ ถ้าพูดถึงการลดหย่อนหลายคนก็จะนึกถึงการลดหย่อนของนโยบายรัฐ อย่างในปีนี้ครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะมีโครงการช็อปดีมีคืน ในวันที่ หนึ่ง มกราคมถึง สิบห้า กุมภาพันธ์ สามารถลดหย่อนได้สูงสุด สี่หมื่น บาท เขาก็จะแยกเป็นเอกสารใบกำกับภาษีแบบกระดาษ สามหมื่น บาท แล้วก็จะเพิ่มใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เข้ามาครับ อีก หนึ่งหมื่น บาท รวมเป็น สี่หมื่น หรือถ้ามีการซื้อสินค้านั้นๆ และมีใบกำกับภาษีแบบอิเล็กทรอนิกส์เลย สี่หมื่น ก็สามารถใช้ได้ทั้งหมดเลยครับ และยังมีค่าลดหย่อนอื่นๆที่เรายังนึกได้ อย่างเช่น เบี้ยประกันชีวิต ประกันสุขภาพ หรือว่าประกันบำนาญ หรือแม้แต่กองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ หรือว่าจะเป็นเงินบริจาค สิ่งที่เราคิดไปเมื่อกี้นะครับ ก็ต้องตั้งใจใช้ปริมาณเงินเข้าไปใส่ เพื่อให้ได้ค่าลดหย่อนมา เรื่องนี้ได้จุดประกายให้พี่ใหญ่อยากจะมาแบ่งปันกับพวกเราว่า ยังมีการลดหย่อนภาษีอีกกลุ่มหนึ่งที่เราไม่ต้องใช้เงินไปแลกมาเลย ก่อนไปฟังกันต่อ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อแบ่งปันความรู้ของลดหย่อนภาษีพอดแคสต์กันด้วยนะครับ ลดหย่อนอะไรบ้างล่ะ ที่ไม่ต้องใช้เงินแลกมา เป็นสิ่งที่ได้มาเลย นั่นก็คือ ลดหย่อนที่เกี่ยวข้องกับตัวเอง อันนี้ได้มาฟรี ไม่ต้องมีเงินเข้าไปใส่ ถ้าตรงตามเงื่อนไข ก็ได้รับสิทธินั้นทันทีเลยครับ ไปดูกันเลยครับ อย่างแรกคือ ลดหย่อนส่วนตัว หกหมื่น บาท อันนี้ได้มาทันทีเลยครับ สอง ลดหย่อนคู่สมรส หกหมื่น บาท และขอเพิ่มคำว่า ถ้า ด้วยนะครับ คือมีเงื่อนไขว่าคู่สมรสจะต้องไม่มีรายได้เลยในปีภาษีนั้น คุณก็เอาสิทธิ์ลดหย่อนมาใช้ได้ และจะต้องจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายด้วยนะ สาม ค่าลดหย่อนอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดา อันนี้ลดหย่อนได้คนละ สามหมื่น บาทครับ หลักเกณฑ์ขั้นต้น รายได้ของพ่อแม่นะครับ จะต้องไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี และมีเงื่อนไขเพิ่มอีกหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือ อายุจะต้องมากกว่า หกสิบ ปี จะต้องมี สอง อย่างนี้คู่กันนะครับ ถึงสามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาได้นะครับ และถ้าคุณพ่อคุณแม่มีลูกหลายคน จะต้องให้บุตรเพียงคนเดียวนะครับ ที่มีหนังสือรับรอง แบบลยศูนย์สาม สามารถใช้สิทธิ์ลดหย่อนอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาได้ สี่ ถ้าคู่สมรสไม่มีรายได้ คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ลดหย่อน คุณพ่อคุณแม่ของคู่สมรสได้ด้วย โดยมีเงื่อนไขว่า พ่อแม่คู่สมรสจะต้องมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี แต่ถ้ามีการใช้สิทธิ์ไปแล้วก็จะใช้ซ้ำไม่ได้นะครับ ฉะนั้นก็จะต้องตกลงกันให้เรียบร้อย ห้า ลดหย่อนบุตร คนแรกครับ สามหมื่น บาท และคนที่สองก็จะได้ หกหมื่น บาท ซึ่งคนที่สองนะครับ การที่จะได้ หกหมื่น นี้จะต้องเกิดหลังปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ อ่ะ เพื่อความเข้าใจง่ายขึ้น พี่ใหญ่อยากจะขอยกตัวอย่างอย่างนี้นะครับ อย่างเช่นว่า ลูกเกิดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ คนแรกนะ และคนที่สองเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบ คนหนึ่งเกิดปี ห้าแปด คนที่สองเกิดปี หกสิบ จะได้ลดหย่อนยังไง ก็จะได้ลดหย่อน สามหมื่น กับ สามหมื่น บาท สองคนนะครับ ถึงแม้ว่าคนที่สอง ถ้าคนที่สองเกิดก่อนปี หกหนึ่ง นะฮะ ก็ยังได้ สามหมื่น เหมือนเดิม อ่ะ มาดูอีกตัวอย่างหนึ่งครับ สมมุติว่าลูกคนแรกเกิดก่อนปี หกหนึ่ง ก็คือเกิดปี หกสิบ ลูกคนแรกเกิดปี หกสิบ ลูกคนที่สองเกิดปี หกสอง อ่า ได้สิทธิ์ลดหย่อนยังไงครับ คนแรกแน่นอนครับ ยืนพื้นครับ ได้สิทธิ์ลดหย่อน สามหมื่น คนที่สองเกิดปี หกสอง นะครับ ก็ได้สิทธิ์ลดหย่อน หกหมื่น อย่างนี้ได้เลยนะครับ และถ้าสมมุติว่าลูกทั้งสองคนล่ะ เกิดหลังปี หกหนึ่ง เลย อ่ะ ดูตัวอย่างนี้กันครับ ลูกคนแรกเกิดปี หกสอง ลูกคนที่สองเกิดปี หกสี่ ได้ลดหย่อนยังไง ยังไงยังไงนะครับ คนแรกก็จะได้ สามหมื่น ยืนพื้นก่อนนะครับ ก็คือ สามหมื่น และลูกคนที่สองนะครับ ที่เกิดปี หกสี่ ตามเกณฑ์แล้วก็คือต้องเกิดหลังปี หกหนึ่ง ก็คือปี หกสี่ ก็คือได้แล้วฮะ ก็ได้เงินอีก หกหมื่น นะครับ เป็นแบบนี้เลย ในเรื่องของบุตรนะฮะ ก็ยังมีปลีกย่อยเพิ่มอีกนิดนึงนะครับ ถ้าเป็นลูกที่คลอดเอง หรือว่าลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย อันนี้สามารถมีได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แล้วก็ไปดูเงื่อนไขตัวแรกนะครับว่า ถ้าคนแรกยืนพื้นที่ สามหมื่น ก่อนนะฮะ แต่ถ้าเป็นคนที่สองนะครับ เป็นคนที่สองที่เกิดหลังปี หกหนึ่ง ถึงจะได้ หกหมื่น แต่ถ้าเป็นคนที่สอง คนที่สาม เกิดก่อนปี หกหนึ่ง เนี่ย ก็ยังเป็น สามหมื่น อยู่นะครับ อันนี้ต้องดูปี หกหนึ่ง เป็นเกณฑ์นะฮะ ว่าจะได้ สามหมื่น หรือ หกหมื่น นะครับ แต่สมมุติว่าถ้าเป็นลูกที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆเนี่ย ถ้าเป็นลูกบุญธรรม จะลดหย่อนได้ไหม ตอบว่าสามารถลดหย่อนได้นะครับ ก็คือลดหย่อนได้คนละ สามหมื่น เช่นกันนะครับ แต่ว่าลูกบุญธรรม จะต้องรวมกับลูกแท้ๆ หรือว่าลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย ซึ่งจะต้องไม่เกิน สาม คน สมมุติว่ามีลูกแท้ๆ สองคน ก็มีลูกบุญธรรม หนึ่ง คน อันนี้สามารถลดหย่อนได้นะครับ ตัวอย่างใหม่นะครับ มีลูกแท้ๆ สองคน ลดหย่อนได้ตามปกติเลย แล้วก็มีลูกบุญธรรมอีก สองคน อันนี้ลดหย่อนยังไงได้บ้างครับ จะได้คนละ สามหมื่น ทั้งหมดเลยไหม อันนี้ขอตอบว่า ก็สามารถลดหย่อนลูกบุญธรรมได้แค่คนเดียวนะครับ ก็คือเมื่อรวมกับลูกแท้ๆแล้วจะต้องไม่เกินสาม และถ้าเป็นแบบนี้ล่ะครับ มีลูกแท้ๆ สามคน และ มีลูกบุญธรรม อีกสักหนึ่งคน รวมเป็นสี่ อย่างนี้เราสามารถใช้สิทธิ์ ลดหย่อนลูกบุญธรรมได้ไหม ขอตอบว่าไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราใช้สิทธิ์ลูกแท้ๆไปแล้ว สาม คน แต่ว่าสิทธิ์ลูกแท้ๆเนี่ยฮะ ลูกที่ชอบด้วยกฎหมาย หรือลูกที่คลอดมาด้วยตัวเองเนี่ยฮะ สามารถใช้สิทธิ์ได้ไม่จำกัดเลยนะครับ แต่ส่วนลูกบุญธรรมสามารถใช้สิทธิ์ได้แต่เมื่อรวมกับลูกแท้ๆแล้วจะต้องไม่เกินสาม แต่ถ้าลูกแท้ๆมีเกินสามแล้วลูกบุญธรรมก็ไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้ อันนี้นะครับ และทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมานี่นะฮะ ก็เป็นสิทธิ์ลดหย่อนทางภาษีที่คุณสามารถมีได้ทันที ถ้าตรงตามเงื่อนไขโดยที่ไม่ต้องนำเงินไปใส่ เพื่อให้ได้สิทธิ์ลดหย่อน เหมือนกับพวกประกันต่างๆ หรือว่ากองทุน เอส เอส เอฟ อาร์ เอ็ม เอฟ เงินบริจาค หรือว่า จะซื้อของตามนโยบายรัฐ แต่ว่าถ้ามองตามภาพความเป็นจริง จำนวนเงินที่ได้ลดหย่อน ก็เทียบไม่ได้เลยกับคนที่เราต้องดูแล จริงไหมจริงครับ อย่างเช่น เราดูแลตัวเอง หกหมื่น เนี่ย พอไหม ถ้าเกิดคู่สมรสไม่มีรายได้ เราก็ต้องดูแลคู่สมรสด้วย และเราได้ค่าลดหย่อน หกหมื่น ซึ่งความเป็นจริงแล้วค่าใช้จ่ายที่เราดูแลกันทั้งปีนะฮะ มันเกิน หกหมื่น แน่นอน และถ้าเรามีลูก ปีละ สามหมื่น หรือว่าจะเป็นปีละ หกหมื่น เนี่ย ไม่ว่าจะคิดแบบไหน ยังไงยังไงครับ การเลี้ยงดูเด็กๆ มันก็ต้องเกินสิทธิ์ลดหย่อนที่เราได้รับมาเสียอีก แต่ว่าครับ คนที่อยู่รอบตัวเรา หรือตัวเราเองนะฮะ เป็นคนที่เราต้องดูแลอยู่แล้ว ไม่ใช่แบบนี้นะครับ ไม่ใช่ว่า อยากจะแต่งงานเพื่อบอกว่า นี่เธอ เราแต่งงานกันเถอะ จะได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อน อืม หรือ นี่เธอ เรามีลูกกันเถอะ จะได้เพิ่มค่าลดหย่อนได้อีก คงไม่มีใครทำกันแบบนี้ใช่ไหมครับ เพราะว่ามันดูไม่คุ้มกันแน่ๆ ไม่ว่าเราจะใช้สิทธิ์ลดหย่อน หรือไม่ได้ใช้สิทธิ์ลดหย่อนก็ตาม แต่ก็ถือว่าสิทธิ์ลดหย่อนที่รัฐกำหนดให้เรามา ก็มีส่วนช่วยให้เราได้ลดภาระเรื่องการใช้จ่ายประจำปีได้มากอยู่ ถ้าเรารู้และเข้าใจถึงสิทธิ์ที่เรามี และกรอกข้อมูลการใช้สิทธิ์ลดหย่อนอย่างถูกต้องด้วยนะครับ พี่ใหญ่หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้เข้าใจมากขึ้นถึงสิทธิ์ลดหย่อนพื้นฐานที่มีมาได้เลย และไม่ต้องใช้เงินซื้อหรือไปแลกมาเพื่อให้ได้ลดหย่อน และจะได้ใช้สิทธิ์ที่มีเพื่อประโยชน์การวางแผนของตนเองครับ ฝากติดตามลดหย่อนภาษีพอดแคสต์ใน อี พี ต่อๆไปกันด้วยนะครับ